เบื้องหลังความเชื่อ เรื่องลี้ลับ และประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน เจ๊จำได้ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ๆวลีลูกเจ้าตากฆ่าไม่ตายเนี่ยฮิตขึ้นมา
ก็คือในช่วงโรคระบาด ตอนนั้นเขาประกาศเคอร์ฟิวกัน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งโดนตำรวจรวบ เพราะว่าฝ่าฝืนเคอร์ฟิว คือตอนแรกก็จะโดนแค่ข้อหาฝ่าฝืนเคอร์ฟิวแหละ แต่กระดันไปอาละวาดใส่ตำรวจบอก พี่เอาตัวผมไปเลย เลือดผมต้านได้ เอาผมไปสภากาชาดเลยพี่ ผมลูกพระเจ้าตาก คราวนี้โดนรวบตรวจเจอสารในตัวเรียบร้อย
ก็จะเป็นสารบางอย่างอ่ะซึ่งถ้าเราพูดถึงกษัตริย์นักรบไทยที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่กอบบ้านกู้เมืองครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เนี่ยหลายคนต้องนึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราช
เพราะว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นกษัตริย์นักรบที่เก่งมาก เราจะนึกถึงสององค์เวลาพูดชื่อกษัตริย์นักรบไทย
พระนเรศวร
แล้วก็
พระเจ้าตาก
เพราะว่าตอนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยบ้านเมืองแตกกระจัดกระจาย ผู้คนนี่ก็คือขวัญเสียกันหมด แต่ว่าพระเจ้าตากใช้ระยะเวลาเพียงเจ็ดเดือนในการกอบกู้อิสรภาพกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
เรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์นักรบที่ เอ็ม วี พี นะเพราะว่าใช้เวลาไม่นานนักเจ็ดเดือนนี่ถือว่าไม่นานในการกอบกู้บ้านเมืองที่มันพังขนาดนั้นอะ อี พี เนี้ยเราเลยจะมาคุยกันถึงเส้นทางกู้เอกราชของพระเจ้าตากสินมหาราช
ก่อนที่จะไปเรื่องเส้นทางกู้เอกราช มาดูเส้นทางชีวิตของพระองค์ก่อนตั้งแต่ท่านเกิดมาเลย ก็คือพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านเกิดในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พ่อของท่านเป็นชาวจีน ชื่อนายไหฮอง แม่เป็นไทยชื่อว่าท่านนกเอี้ยง เพราะฉะนั้นท่านเป็นลูกครึ่ง มีชื่อเมื่อแรกเกิดว่าสิน ท่านชื่อว่าสิน พอท่านโตเป็นหนุ่ม ท่านก็เริ่มทำอาชีพค้าขาย ซึ่งทำตามรอยบิดาท่านที่เป็นพ่อค้า ก็คุมกองคาราวานเกวียนเนี่ยไปค้าขายทางภาคเหนือ ก็ได้ติดต่อผู้คนจนมีสมัครพรรคพวกมาก แล้วท่านก็ได้เข้ารับราชการเป็นพระยาตากเจ้าเมืองตาก ซึ่งเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองเล็กๆทางเหนือแห่งหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้เราเลยจะเรียกท่านว่าพระยาตาก
อ่ะตอนนี้จะเป็นพญาตากซึ่งถ้ามองดูแล้วอ่ะเราว่าชีวิตท่านนะต้นทุนเนี่ยห่างไกลกับการได้ขึ้นเป็นกษัตริย์มากนะเกิดในครอบครัวที่ปกติไม่ได้เป็นอีลีทคือไม่มีวี่แววเลยว่าในอนาคตอ่ะท่านจะขึ้นเป็นกษัตริย์ได้แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านเนี่ยไปเป็นตัวแปรในช่วงการทำศึกกรุงศรี
ก็คือในปี สองพันสามร้อยหก พระเจ้ามังระขึ้นเป็นกษัตริย์ราชวงศ์คองบองของพม่า พระองค์เนี่ยมีนโยบายในการรวบรวมหัวเมืองต่างๆในพม่าให้เป็นปึกแผ่น โดยเฉพาะหัวเมืองมอญ ซึ่งหัวเมืองมอญเนี่ยมักจะกระด้างกระเดื่องเพราะได้รับการสนับสนุนจากอยุธยาอยู่บ่อยๆ
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องตีอยุธยา
ถูก วิธีที่พม่าจะรวบรวมหัวเมืองต่างๆให้เป็นปึกแผ่นได้ง่ายที่สุดก็คือ ทำลายอยุธยาให้ย่อยยับซะแล้วจะได้ไม่มีทางมาสนับสนุนหัวเมืองมอญได้อีกตอนนั้นเนี่ยพระเจ้ามังระกำลังทำศึกติดพันอยู่กับประเทศจีนไม่สามารถคุมทัพมาตีอยุธยาได้ด้วยพระองค์เองก็เลยโปรดให้เนเมียวสีหบดีกับมังมหานรธาคุมทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยาในปี สองพันสามร้อยแปด ตอนนั้นพระยาตากเจ้าเมืองตากก็เลยคุมกำลังทหารเนี่ยลงมาช่วยอยุธยารับศึกกับพม่า ฤดูน้ำหลากเนี่ยปกติเขาต้องถอยทัพกลับกันทุกครั้งเลยครั้งนี้เตรียมเรือเตรียมแพมาอย่างดีช้างม้าวัวควายไพร่พลอาวุธทั้งหลายก็ขนขึ้นที่ดอนก่อน พอน้ำลงก็จัดรูปขบวนทัพล้อมกรุงศรีอยุธยาอีกรอบหนึ่งมันกลายเป็นว่าอยุธยาเนี่ยโดนล้อมนานมากๆพอโดนล้อมนานเนี่ยเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ยารักษาโรคก็เริ่มขาดแคลนกำลังพลก็ล้มตายลงไปทุกวันทุกวันเขาเข้ามาปลูกป้อมค่ายแบบป้อมสูงๆอยู่ใกล้ๆอยุธยาแล้วตั้งปืนใหญ่ยิงใส่พระนคร ผู้คนก็โดนกระสุนปืนใหญ่บาดเจ็บล้มตายกันเยอะมาก เรียกได้ว่าสถานการณ์ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเหมือนรอแค่วันที่จะพ่ายแพ้เท่านั้นเอง
คือเรียกได้ว่าตอนนั้นน่ะ พม่าวางแผนมาดีทุกอย่างเรียกว่าวาง strategy มาดีคือยังไงครั้งนี้ก็ชนะแน่ซึ่งพระยาตากนะตอนนั้นน่ะเห็นทิศทางแล้วแหละว่ายังไงกรุงศรีก็ต้องแตกฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทำการบางอย่างโดยการแหกฝ่าวงล้อมออกมา
ใช่ก็คือตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ย่ำแย่ถึงที่สุดแล้วพระยาตากท่านก็ปรึกษากับบรรดานายทหารคนสนิทว่า สถานการณ์ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยถ้าเรายังอยู่ในนี้ก็เหมือนนั่งรอความตายยังไงกรุงก็แตกแน่นอนเลยตัดสินใจตีแหกฝ่าวงล้อมออกไปรวบรวมผู้คนกลับมากอบกู้กรุงศรีอยุธยากันใหม่ โดยมุ่งไปทางหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกเพราะตรงนั้นเนี่ยพม่ายังยกทัพไปไม่ถึงบ้านเมืองยังปลอดภัยอยู่ ตกลงใจกันดังนี้แล้วพระยาตากกับบรรดาขุนศึกแม่ทัพนายกองทั้งหลายก็ยกพลแหกฝ่าวงล้อมข้าศึกออกไปโดยก็ต้องทำการรบนั่นแหละเพื่อทะลุวงล้อมออกไปให้ได้จนสำเร็จ
ซึ่งพญาตากก็คือคิดการใหญ่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ว่าจะกอบกู้กรุงศรีอยุธยาให้ได้
ซึ่งณตอนนั้นที่แหกฝ่าวงล้อมออกไปเงี้ยมีทหารไปกับพญาตากเยอะไหม
ตอนนั้นมีเพียงห้าร้อยคนเท่านั้นแต่ก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเกินไปโดยฝ่ายพม่าเนี่ยก็ส่งกำลังทหารออกไล่ล่ากองกำลังของพระยาตากที่แหกฝ่าวงล้อมออกไปทำให้ระหว่างทางเนี่ยพระยาตากต้องสู้รบกับพม่าหลายครั้งมากๆโดยครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือฝ่ายพม่าตามไปรบกับพระยาตากที่บ้านพรานนก ตอนนั้นเนี่ยมีทหารม้าพม่าสามสิบนาย ส่วนฝั่งของพระยาตากเนี่ยมีเพียงพระยาตากและทหารคู่ใจอีกห้านายเท่านั้นทำการรบกันบนหลังม้า อัตราส่วนเนี่ยห้ากับสามสิบก็คือหนึ่งต่อหกแต่ว่าฝ่ายของพระยาตากเนี่ยได้รับชัยชนะอย่างงดงามตีทหารม้าพม่าแตกพ่ายไป ชัยชนะครั้งนั้นเนี่ยทำให้ในหลายร้อยปีต่อมา เหล่าทหารม้าของกองทัพบกไทยได้ยกย่องให้พระยาตากเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าไทยและเมื่อคำนวณวันที่ทำการรบครั้งนั้นแล้วเนี่ยตรงกับวันที่สี่มกราคมของทุกปีให้ถือว่าเป็นวันทหารม้าไทย หลังจากที่กองทัพพม่าพยายามไล่ล่าพระยาตากหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จก็เลยล้มเลิกไปแล้วหันไปทุ่มกำลังในการโจมตีกรุงศรีอยุธยาต่อไป
เท่ากับว่าตอนนี้พม่าเนี่ยเลิกไล่ล่าพญาตากนะแล้วก็กลับไปโฟกัสเรื่องการตีกรุงศรีอยุธยาให้แตก ตอนนี้กลับมาที่ฝั่งพญาตากเนี่ยในการที่จะไปรวบรวมกำลังพล
เป็นเรื่องยากมากๆเลยพญาตากยกทัพไปเนี่ยก็ประกาศว่าจะรวบรวมคนกลับไปกู้กรุงศรีอยุธยา แต่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกอ่ะเขาก็แบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่าแต่ละชุมชนก็มีหัวหน้ามีผู้มีอิทธิพลใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นบางชุมชนยอมอ่อนน้อมต่อพระยาตากโดยดีบางชุมชนก็ไม่ยอมอย่างเช่นตอนที่พระยาตากยกทัพผ่านบ้านดง ขุนหมื่นบรรทนายบ้านเป็นหัวหน้าชุมชน ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระยาตากแล้วเตรียมต่อสู้พระยาตากก็เลยขี่ม้านำทหารทั้งหมดบุกทลายบ้านดงเลยโดยที่ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยระดมยิงปืนใส่พระยาตากแต่ไม่ได้รับอันตรายใดๆแล้วพระยาตากก็สามารถตีบ้านดงจนแตกรวบรวมผู้คนมาเป็นสมัครพรรคพวกของตัวเองได้
แต่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่ามีบางพื้นที่เนี่ยที่เตรียมตัวจะสู้กับพญาตากแล้วแต่พอเห็นพญาตากขี่ช้างมาเนี่ยเกิดเกรงกลัวในอำนาจบารมี
ก็คือที่บ้านนาเกลือ ตอนนั้นพระยาตากยกทัพผ่านบ้านนาเกลือมีนายกรมเป็นนายบ้านเป็นหัวหน้าชุมชนใหญ่มากๆที่นั่น ตอนนั้นนายกรมไม่ยอมอ่อนน้อมต่อพระยาตากเตรียมกำลังอาวุธผู้คนจะต่อสู้ พระยาตากก็เลยยกทัพเข้าตีบ้านนาเกลือ ตอนที่นายกรมเห็นพระยาตากขี่ช้างนำหน้าทหารเนี่ย พระยาตากเอาปืนคาบศิลาวางพาดไว้บนมือ เกิดความเกรงกลัวในบารมีสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดวางอาวุธยอมอ่อนน้อมต่อพระยาตากโดยไม่ได้ทำการสู้รบกันเลย
ซึ่งถ้าเราฟังจากเรื่องเล่าอ่ะเดาได้ไม่ยากกันนะว่าพญาตากนะตอนนั้นอ่ะเป็นผู้ที่มีภาพของความเป็นผู้นำสูงมากซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เป็นผู้นำในการนำทัพไปรบอ่ะ
เรียกว่าใครเห็นก็กลัวลูกน้องเห็นก็อุ่นใจ ซึ่งตัวพระยาตากเองเนี่ยท่านก็เดินทัพต่อไปจนถึงบ้านบางปลาสร้อยซึ่งมีนายทองอยู่นกเล็กเป็นนายบ้าน ที่ชุมชนนี้ยอมอ่อนน้อมต่อพระยาตากแต่โดยดี พระยาตากก็เลยเคลื่อนทัพต่อไปจนถึงเมืองที่ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือเมืองระยอง พระยาตากได้ขอให้เจ้าเมืองระยองเนี่ยยอมอ่อนน้อมแต่โดยดีซึ่งเจ้าเมืองก็ยอมนะแล้วจะเปิดประตูเมืองให้พญาตากเข้าไปตั้งทัพในเมือง แต่ตอนนั้นมีคนคนหนึ่งชื่อขุนรามหมื่นซ่องเป็นผู้มีอิทธิพลในเมืองระยองเข้าไปเป่าหูยุยงเจ้าเมืองระยองว่าจะไปยอมอ่อนน้อมต่อพญาตากง่ายๆทำไมล่ะ เดี๋ยวพอพญาตากเคลื่อนทัพเข้ามาในเมืองนะตอนนั้นตายใจแล้วก็ตีกองทัพพญาตากให้ย่อยยับไปเลย เจ้าเมืองระยองก็เห็นด้วยอ่ะเอากันตามแผนนี้เลยแต่มีกรมการเมืองระยองคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ก็เลยเอาข่าวออกมาบอกพระยาตาก พระยาตากก็อ้าวเล่นไม่ซื่อกับเราใช่ไหมก็ยกทัพเข้าตีเมืองระยองจนสำเร็จระยองก็ตกอยู่ในอำนาจของพระยาตาก
เหมือนกับว่าตอนนี้พระยาตากเริ่มรวบรวมกำลังพลได้เยอะมากขึ้นแล้วปะ
มากขึ้นเรื่อยๆ
แต่เราเห็นเลยนะว่าระหว่างทางอ่ะไม่ใช่ว่าจะรวบรวมมาได้ง่ายนะเราว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยหนึ่งท่านไม่ใช่กษัตริย์ในการที่จะไปบอกคนว่ามาร่วมรบกับเราเถอะเพื่อไปช่วยกอบกู้กรุงศรีเนี่ย
ก็คือท่านเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยที่ไม่ได้มีอำนาจมากขนาดนั้นอยู่ๆไปบอกใครต่อใครว่ามาร่วมกับเราซะเดี๋ยวจะไปกู้กรุงศรีใครจะเอาด้วย ซึ่งท่านเล็งเห็นถึงปัญหาข้อนี้อย่างดี พอรวมคนได้ระดับหนึ่งเริ่มมีกำลังขึ้นระดับหนึ่ง ท่านเลยสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเจ้าเรียกว่าเจ้าตากถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง
แต่ว่าเป็นกษัตริย์ที่ยังไม่ได้มีนครเป็นของตัวเอง
ใช่ยังเป็นกษัตริย์ของกองกำลังเล็กๆกองกำลังนี้แหละ
แต่ฟังดู ยิ่งใหญ่ขึ้นนะจากเดิมเป็นพญาตากตอนนี้เป็น
เจ้าตาก แล้วคราวนี้พอคนรู้ว่าคนคนนี้กำลังจะกู้บ้านกู้เมืองเขามารวมคนเนี่ยจะไปกู้กรุงศรีอยุธยาอ้าวแล้วเป็นเจ้าด้วยเจตนาชัดสถานะชัด ทำให้คนเนี่ยไปรวมกับพระองค์ท่านมากเยอะขึ้นเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังอำนาจบารมีมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วต่อไปเนี่ยเราจะเรียกท่านว่าเจ้าตาก
อ่าจะได้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะเรียกพญาหรือเรียกเจ้าตาก
ใช่เป็นเจ้าตากไปเลย
เออเพราะว่าเพราะว่าแบบแอบกระซิบว่าตอนถ่ายอ่ะมีหลายช็อตเหมือนกันนะที่เราแบบเอ๊ะมันจะพญาตากเอ๊ะอันนี้เจ้าตาก
เพราะว่าชื่อท่านเปลี่ยนบ่อย
ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะว่าเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อ่ะอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากอย่างที่บอกอ่ะตอนแรกบอกว่าเป็นพญาตากจะมารวมคนไปกู้กรุงศรีเฉยๆใครอะพญาตากพอบอกเจ้าตากจะมารวบรวมคนไปกู้กรุงศรี empower ว่ะทีเนี้ยมีคำถามนะตอนนั้นอ่ะกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกถูกไหม บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการที่เจ้าตากสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยถือเป็นการก่อกบฏหรือเปล่าแต่มันมองได้หลายมุมแหละคือถ้ามองมุมเจ๊เจ๊มองว่ามองที่ต้นเจตนานะตอนนั้นอ่ะท่านต้องการรวบรวมกำลังพลในการไปกู้กรุงศรีอ่ะคือเจตนาดีเรามองว่ามันไม่ใช่การกบฏ
ถ้าในเชิงทฤษฎีเจ้าตากกำลังก่อกบฏแต่ถ้าเรามองที่เจตนาจริงๆเนี่ย อยุธยายังไงก็แตก แล้วเจ้าตากกำลังทำอะไรอยู่กำลังจะรวมคนไปกู้กรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกระทำของพระองค์ท่านเนี่ยตอนนี้ไม่ได้หวังก่อกบฏไม่ได้หวังอำนาจแต่เป็นการทำไปเพื่อบ้านเมืองมากกว่า
แล้วถ้ามีคนบอกว่าก็ท่านเล็งเห็นแล้วไงว่าอยุธยากำลังจะแตกถ้าท่านกอบกู้ได้อะท่านก็จะได้ขึ้นเป็นใหญ่
มันจะมีคำถามตอบง่ายๆเลยว่า แล้วทำไมคนอื่นไม่ทำอ่ะไม่อยากเป็นกษัตริย์อยุธยากันมั่งเหรอเอาดิรวมคนไปกู้กรุงศรีดิไม่มีใครกล้าทำใช่
อันนี้ก็ไปชวนคิดกันต่อ
ซึ่งก็จะมาถึงภารกิจสำคัญหลังตั้งตนขึ้นเป็นเจ้านั่นก็คือ การยึดเมืองจันทบุรี
จังหวะนี้เพลงต้องมาละ
ความเหงาเป็นตัวบวกตัวลบ
ตาดาบาว
นุ่ม ตะละบาว
แต่ผิดเพลงนะ
ผิดเพลงต้องยายสำอาง
อ่ะไม่ใช่
เจ้าตากยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากซีนนี้เลย
ซีนทุบหม้อข้าวหม้อแกง
ต้องมาแต่กว่าจะได้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยเรื่องราวก็ค่อนข้างมหากาพย์นิดหนึ่ง
คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปจันทร์แล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองใหญ่ กำลังพลมากอาวุธยุทโธปกรณ์มาก ยังไงเจ้าตากก็ต้องยึดให้ได้ถ้าจะเอากำลังคนไปกู้กรุงศรีอยุธยา แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีนี้เจ้าตากท่านก็ประเมินกำลังดูว่ากองกำลังของท่านเนี่ยถ้ารบกับเมืองจันทร์เนี่ยยึดเมืองได้นะยึดได้แต่ต้องสูญเสียกันไม่ใช่น้อยเพราะเมืองจันทร์ของเมืองแข็งเอาเขาลงยากลิฟต์ก็ไม่มียุคนั้น <laughs> ตลกตลก
<laughs>
คลายเครียดอ่ะกลับมาต่อ
อ่ะ
สามารถยอมให้อ่อนน้อมโดยดีได้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็ให้แต่งสุภอักษร
สุภอักษรคืออะไร
สารนั่นแหละตอนนี้เป็นเจ้าแล้ว ส่งเข้าไปหาเจ้าเมืองจันทบุรีบอกว่าท่านเนี่ยจะกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาขอให้เมืองจันทบุรีอ่อนน้อมเอากำลังไพร่พลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาร่วม เจ้าเมืองจันทบุรีเวลานั้นตอบรับไปก่อนว่ายอมอ่อนน้อมเพราะกลัวโดนเจ้าตากตีเมืองจันทร์ แต่ในใจเนี่ยยังไม่อยากยอมอ่อนน้อมหรอก
คือรับปากไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาทีหลัง
ใช่ก็คือยอมอ่อนน้อมแล้วแต่ยังไม่ยอมออกไปถวายบังคมเจ้าตาก
คือถ้าไม่คือถ้าไม่ถวายบังคมเท่ากับยังไม่ได้แบบอ่อนน้อมเต็มตนเหรอ
มันรวมไปถึงการถวายกำลังพลบ้านเมืองอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ด้วย
อ๋อ
ทีนี้ เจ้าตากก็เลยส่งสารก็ไปทวงบอกว่าเมื่อไหร่จะออกมาถวายบังคมเมื่อไหร่จะออกมามอบกำลังไพร่พลบ้านเมืองให้
เพราะว่าถ้าถวายบังคมเนี่ยเท่ากับต้องยกทุกอย่างให้จริงๆเลย
ใช่เจ้าเมืองจันทร์ก็ไม่ยอมสักทีหนึ่งส่งสารเข้าไปทวงทีใดก็ส่งพระสงฆ์ออกมาแทนเอาพระออกมาบังหน้า
อ๋อคือไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่เป็นหลายครั้ง
หลายครั้งมากๆก็เอาพระออกมาบอกว่าเจ้าเมืองจันทร์ป่วยมั่งละยังไม่พร้อมมั่งละยังไม่ว่างมั่งละให้เจ้าตากรอไปก่อนนะเจ้าตากก็ต้องรอ รอจนรำคาญนะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดรบขึ้นมามันก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน เผอิญเกิดเรื่องใหญ่มากกว่านั้นอีกก็คือ ม้วนกลับมาที่กรุงศรีอยุธยานิดหนึ่งตอนนั้นวันที่เจ็ดเมษายนปีสองพันสามร้อยสิบข้าศึกตีกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จเราเสียกรุงครั้งที่สองให้กับพม่าเวลานั้นเนี่ยบ้านเมืองถูกทำลายย่อยยับพระมหากษัตริย์คือพระเจ้าเอกทัตเสด็จสวรรคตเท่ากับว่าบ้านแตกสลายขาดเรียบร้อย แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยเจ้าพิษณุโลกที่เมืองพิษณุโลกเจ้าพิมายที่นครราชสีมาเจ้าพระฝางที่เชียงใหม่เจ้านครที่นครศรีธรรมราช ตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นใหญ่ไม่ขึ้นกับใครทั้งนั้นเลยเรียกได้ว่าตอนนี้บ้านเมืองแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วสิ้นเชิง
อย่างนี้เท่ากับว่า พระเจ้าตากเนี่ยต้องรีบจบงานที่จันทบุรีให้ไว
ใช่เพื่อจะกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยา แต่เกมมันลึกกว่านั้นเพราะว่าพม่าก็พยายามติดต่อกับเจ้าเมืองจันทบุรีด้วย ถึงเขาจะยกทัพไปไม่ถึงหัวเมืองชายทะเลตะวันออกก็ตาม แต่เมืองจันทบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์การเมืองและเศรษฐกิจที่สำคัญที่พม่าอยากจะปกครองด้วย กลายเป็นว่าเวลานั้นเจ้าเมืองจันทบุรีได้สารให้ยอมอ่อนน้อมทั้งจากเจ้าตากและจากกองทัพพม่า เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเลยนะเจ้าเมืองจันทร์ก็จะเข้ากับพม่าหรือจะเข้ากับเจ้าตากดีฝ่ายเจ้าตากก็โอ้ถ้าเกิดเจ้าเมืองจันทบุรีไม่ยอมเข้าด้วยจริงๆนี่ การกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจะลำบากมากๆสุดท้ายเจ้าตากก็เลยตัดสินใจ จบงานที่จันทบุรีในเมื่อไม่ยอมออกมาอ่อนน้อมดีๆยกทัพตีเมืองให้จบๆไปเลยแต่การตีเมืองจันทร์เนี่ยเมืองใหญ่ ต้องวางแผนรัดกุมให้เป็นขั้นเป็นตอนและต้องปลุกใจไพร่พลให้ฮึกเหิมที่สุด จะได้ตีเมืองจันทร์ให้ได้คืนก่อนที่เจ้าตากจะตีเมืองจันทบุรี ได้เรียกประชุมแม่ทัพนายกองและไพร่พลทั้งหลายรับสั่งว่า เย็นนี้กินข้าวให้อิ่ม แล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งเสียให้หมด พรุ่งนี้เช้าเราจะเข้าไปกินข้าวในเมืองจันทบุรีต้องตีเมืองจันทร์ให้แตกให้ได้ถ้าตีเมืองจันทร์ไม่ได้ก็อดตายเสียด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ตอนนั้นไพร่พลก็รู้สึกฮึกเหิมมากๆเพราะในความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยต่อให้ตีเมืองจันทร์ไม่แตกขึ้นมาเนี่ยมันก็หาหม้อหุงข้าวใหม่ได้ แต่มันเป็นหลักจิตวิทยาที่เราทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งแล้วจะเข้าไปกินใหม่ในเมืองเป็นการปลุกขวัญทหารของแม่ทัพนายกองในยุคนั้น
ไปไปกันเว้ยพวกเรา
ไปตีเมืองจันทร์
ใช่
แต่เราน่าจะแวะร้านซีฟู้ดซะก่อนไปไม่ถึงหิวข้าว
เพราะว่า อ่าใช่
<laughs> วันนั้นพอทหารกินข้าวกันเสร็จก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตามคำสั่งของเจ้าตาก พอตกเช้ามืดเจ้าตากก็ขี่ช้างนำไพร่พลเข้าตีเมืองจันทบุรีโดยช้างทรงเนี่ยเป็นช้างพังคือช้างเพศเมียชื่อว่าพังคีรีบัญชร เจ้าตากขับช้างตัวนั้นเนี่ยพุ่งเข้าชนประตูเมืองจันทบุรี ชนเข้าไปชนเข้าไปฝ่ายทหารเมืองจันทบุรีก็ยิงปืนใส่เจ้าตากทำให้ควานช้างที่คุมช้างของเจ้าตากเนี่ย ชักช้างให้ถอยออกมาเพราะกลัวเจ้าตากจะได้รับอันตรายเจ้าตากก็เลยหันไปเอาของ้าวเนี่ยจะฟันควานช้างให้ตกช้างไปเลยแต่
บังคับเอง
ใช่เพราะว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันจะดึงให้ถอยเรื่อยเจ้าตากจะชนคนนั้นน่ะร้องขอชีวิตไว้ทันเจ้าตากก็เลยบอกทางนั้นช่วยกัน บังคับช้างให้ชนประตูเมืองไปเรื่อยๆจนประตูเมืองจันทบุรีพังทหารของเจ้าตากทั้งหมดก็สามารถบุกเข้าเมืองจันทบุรีได้ยึดเมืองได้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลย
ถือว่าจบงานเร็วนะ
จบงานเร็วมากๆ
ทีเนี้ยในทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้มีการสันนิษฐานไว้ไหมว่าถ้านะตอนนั้นเจ้าตากตีจันไม่สำเร็จนะสถานการณ์จะเป็นยังไง
สถานการณ์จะย่ำแย่มากๆเพราะว่าเมืองจันทร์เนี่ยเป็นขุมกำลังสำคัญที่สุดที่จะเอาไปกู้กรุงศรีได้ ถ้าตีเมืองจันทร์ไม่สำเร็จ แผนการกู้กรุงศรีอาจจะไม่สำเร็จตามล้มเป็นโดมิโนไปเลย
เท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้เจ้าตากตีจันทบุรีได้สำเร็จและจะนำกำลังเนี่ยกลับไปกู้กรุงศรีถูกปะแต่ว่าท่านไม่ได้นำทัพกลับไปเลยมีการวางแผนก่อนที่จะกลับไป
ก็คือมีการระดมกำลังพลก่อนซึ่งระดมได้ประมาณ สองพัน คน แล้วก็มีการต่อเรือรบอีกหลายร้อยลำเพราะว่าจะกลับกันทางเรือซึ่งเดินทางได้ไวและสะดวกกว่าแต่ช่วงนั้นติดฤดูมรสุมต้องรอให้พ้นช่วงมรสุมก่อนถึงจะเดินทัพเรือกลับกรุงศรีอยุธยาได้
ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ยังมีกองทัพพม่าอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา
ใช่ก็คือตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วกองทัพใหญ่เนี่ยถอนทัพกลับไปไปรบกับจีนต่อที่เราเล่าไปต้นเรื่อง แต่ได้ทิ้งกำลังทหารส่วนหนึ่งภายใต้การนำของสุกี้พระนายกอง
อ๋อคือให้แบบดูท่าทีที่นี่ไว้ก่อนเผื่อว่าจะมีใครมาทำอะไร
ใช่ให้ตั้งค่ายกันอยู่ที่โพสามต้นคอยดูแลสถานการณ์ในกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ริบทรัพย์จับเฉลยส่งไปที่เมืองพม่าด้วยซึ่งสุกี้พระนายกองเนี่ยได้แต่งตั้งให้คนไทยเชื้อสายมอญคนหนึ่งชื่อว่านายทองอินคุมกำลังทหารไปตั้งที่ธนบุรีเป็นอีกค่ายหนึ่งสำหรับคอยตรวจตาว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า กลับมาที่กองทัพของเจ้าตากหลังจากตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรีจนสิ้นฤดูมรสุมก็ถึงเวลาจะกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาก็เดินทัพเรือกันมาทางทะเลจากจันทบุรีมาเข้าปากอ่าว ผ่านมาจนถึงเมืองธนบุรีก็จะต้องเจอค่ายของนายทองอิน ซึ่งเจ้าตากเนี่ยก็ส่งกองกำลังทหารเข้าตีค่ายของนายทองอินที่เมืองธนบุรีจนสำเร็จแล้วก็จับนายทองอินประหารชีวิต หลังจากนั้นเจ้าตากก็เคลื่อนกำลังทางแม่น้ำเจ้าพระยาต่อมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาก็จะต้องตีค่ายของสุกี้พระนายกองโดยเจ้าตากเนี่ยสามารถตีค่ายของสุกี้พระนายกองได้สำเร็จภายในเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเอง กองกำลังของพม่าข้าศึกก็แตกพ่ายสุกี้พระนายกองถูกสังหารในที่รบเท่ากับว่าเวลานั้น เราสามารถกอบกู้อิสรภาพของกรุงศรีอยุธยากลับมาได้สำเร็จโดยนับจากวันที่เสียกรุงแล้วใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
และสำหรับใครที่คาดหวังว่าเราจะเล่นสุกี้น้ำสุกี้แห้งเราไม่เล่นนะคะ
เพราะว่าเว้นไว้หน่อยหนึ่งเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของกลุ่มชนด้วย
ใช่เห็นเราติดเล่นเราก็ไม่ได้เล่นทุกเรื่อง
ใช่แล้วว่าใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
อันนี้ไม่ได้เล่นเป็นการถามคำถามเฉยๆ
ใช่ซึ่งระยะเวลาเจ็ดเดือนน่ะถือว่าเป็นเวลาไม่นานเลยนะกับการกอบกู้กรุงศรีขึ้นมาทีเนี้ย หลังจากที่กอบกู้ขึ้นมาได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ต้องเป็นขั้นตอนของการบูรณะ
ตอนนั้นเนี่ยกองทัพของเจ้าตากได้ออกสำรวจสภาพบ้านเมืองของกรุงศรีอยุธยาก็มีความเห็นว่า บ้านเมืองเนี่ยย่อยยับเกินจะบูรณะขึ้นมาได้นะ แล้วกองกำลังของเจ้าตากเนี่ยก็มีไม่มากพอที่จะดูแลเมืองขนาดใหญ่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่หลักฐานประวัติศาสตร์บอกไว้ว่าเจ้าตากตัดสินใจที่จะทิ้งกรุงศรีอยุธยาไว้ให้กลายเป็นเมืองร้างแต่มีเรื่องของความเชื่อในพงศาวดารบอกไว้ว่าที่เจ้าตากทิ้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเพราะว่าคืนนั้นน่ะเจ้าตากนอนอยู่ที่พระที่นั่งทรงปืนแล้วฝันเห็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาสามสิบสี่องค์มายืนเรียงกันแล้วขับไล่บอกไม่ให้อยู่ที่นี่ให้ไปสร้างบ้านเมืองใหม่ซะก็เป็นความเชื่อกันสองกระแส
อืมแต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งอะเรามองว่าบางอย่างอะสร้างใหม่มันง่ายกว่าซ่อม
ใช่โดยเฉพาะหัวใจ อ่ะจริงๆอ่ะมันสร้างใหม่ง่ายกว่าซ่อมจริงๆ
ไม่หัวใจมันสร้างใหม่ไม่ได้
แต่ความรู้สึกสร้างใหม่ได้
ใช่แต่บางทีเราก็ชอบจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นไงว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนพานอกเรื่องคนเดียว
ไป ไปทางดราม่าเฉยก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่อย่ามาดราม่าหน้าดราม่าเอาตายไรอ่ะ <laughs>
<laughs> อะไรวะ นั่นแหละแต่จริงๆว่าสร้างใหม่ง่ายกว่าซ่อมเพราะว่าอยุธยานี่ใหญ่โตมโหฬารการซ่อมเป็นเรื่องยาก เจ้าตากเลยตัดสินใจปรึกษากับบรรดานายทหารคนสนิท ว่าเราลงไปตั้งราชธานีแห่งใหม่กันที่ธนบุรีก็แล้วกันเพราะว่าชัยภูมิดีนะ เป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำ ที่สำคัญถ้าพม่าข้าศึกยกทัพมาตีธนบุรีเนี่ย แล้วเราเพียงพำเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลงเรือหนีไปจันทบุรีกันอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่าท่านวางแผนมาอย่างดี
เรียกได้ว่าเป็นกษัตริย์ที่มองการไกลนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะตีทัพพม่าครั้งนั้นได้สำเร็จแล้วอะแต่ก็ยังคิดเผื่อว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีทางหนีทีไล่ยังไงบ้าง
ท่านวางแผนทุกอย่างดีมากการเป็นกษัตริย์นักรบที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนมุทะลุดุดันอย่างเดียวต้องมีความรอบคอบวางแผนทำงานเป็นขั้นเป็นตอนด้วย
คือเรียกได้ว่าเราต้องใช้ทั้งสรรพกำลังและมันสมอง
ใช่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้วย เจ้าตากกับบรรดานายทหารคนสนิทก็เลยเคลื่อนกำลังลงไปที่ธนบุรีโดยเมื่อท่านเคลื่อนไปที่ธนบุรีแล้วก็ทำการสร้างพระราชวังและสร้างเมืองแห่งใหม่ เจ้าตากได้ทำพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสามร้อยสิบ มีพระนามอย่างเป็นทางการว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชซึ่งพิธีนี้ก็ทำกันอย่างถูกต้องตามแบบแผนโบราณราชประเพณี แต่นักประวัติศาสตร์เนี่ยจะเรียกพระองค์ท่านกันว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีส่วนประชาชนชาวไทยจะเรียกท่านว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเพราะว่าท่านเนี่ยเคยเป็นเจ้าเมืองตากแล้วมีชื่อเดิมว่าสินก็เลยเป็นพระเจ้าตากสิน ซึ่งตลอดรัชกาลของพระเจ้าตากสินเนี่ยพระองค์ท่านจะทำสงครามในการปราบชุมนุมต่างๆที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ตอนเสียกรุงศรีอยุธยาทั้งเจ้าพิษณุโลกเจ้าพระฝางเจ้านครเจ้าพิมายทำให้ประเทศสยามในเวลานั้นกลับมาเป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วพระองค์ก็ทำสงครามทั้งขยายพระราชอาณาเขตแล้วก็ป้องกันข้าศึกจนพระราชอาณาจักรในเวลานั้นเนี่ยแผ่ขยายออกไปกว้างขวางมากพระองค์ท่านทรงครองราชสมบัติอยู่ สิบห้า ปีเสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สิริพระชนมพรรษาได้ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งสามารถพูดได้ไม่เกินจริงเลยว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์นักรบองค์หนึ่งที่เรียกได้ว่ากอบบ้านกู้เมืองครั้งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์
ใช่ผ่านไปเกือบสองร้อยปีในยุคที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลและประชาชนชาวไทยได้ถวายพระราชสมัญญานามให้พระองค์ว่ามหาราชนับตั้งแต่นั้นประชาชนชาวไทยเลยจดจำพระนามของพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อี พี เนี้ยเราก็ได้เห็นถึงเส้นทางการกอบกู้เอกราช หรือถ้าใช้คำให้ใหญ่อะมันคือแบบกอบบ้านกู้เมืองของพระเจ้าตากอะซึ่งมันเป็นการกอบกู้ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อะทั้งที่จริงๆแล้วอะเส้นทางชีวิตท่านจุดเริ่มต้นอะดูห่างไกลกับการเป็นกษัตริย์มากๆ แต่เรื่องหนึ่งอะที่เราได้เห็นชัดจากเรื่องนี้คือต่อให้ท่านจะเป็นคนโตเล็กอะแต่ท่านเป็นคนใจใหญ่ และจากการกระทำของท่านทั้งหมดนี่แหละที่ผลักดันให้ท่านกลายเป็นมหาราชที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์
ถูกท่านเป็นคนคิดใหญ่ทำใหญ่ แล้วการคิดใหญ่ทำใหญ่ของท่านเนี่ยมันทำให้ประวัติศาสตร์ไทยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือถ้าวันนั้นพระเจ้าตากไม่ตัดสินใจกอบกู้บ้านเมืองประเทศเราคงแตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่สถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษ และวีรบุรุษอย่างพระเจ้าตากสินก็ทำให้สถานการณ์ที่มันร้ายกลายเป็นดีสมกับสมัญญานามมหาราชที่พระองค์ได้รับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน และช่อง Thairath Studio ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามเราสองคนค่ะ ได้ที่รายการโลกวิวัฒน์ทางช่องพีบด็อกค่ะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย
แต่มันไม่มีใครได้ทุกสิ่งที่ต้องการหรอกนะคะ
ใช่เพราะว่าบางอย่างก็ต้องรอนิดนึง
อ่า ใช่ อันนี้หมายถึงคอนเทนต์
ความรัก
อ่า แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดแตงที่เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนและทีมงานค่ะ
รู้สึกวันนี้เราออกกระเรียราดมากเลย